ประโยคคำถามที่เกี่ยวกับการแสดงอารมณ์และความรู้สึกมีอะไรบ้าง มาฟังกันครับ ประโยคแรกเลยนะครับ คือวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า How are you feeling today? How are you feeling today นะครับ How are you feeling today? วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ประโยคต่อมาครับ คุณดูอารมณ์เสียนะ คุณโอเคไหม ภาษาอังกฤษพูดว่า You look upset. Are you okay? You look upset. Are you okay? คุณดูอารมณ์เสียนะ คุณโอเคไหม ประโยคต่อมาครับ เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า What's wrong? What's wrong นะครับ เป็นอะไรหรือเปล่า หรือเราจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับว่า What's the matter? What's the matter นะครับ เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ความหมายเดียวกัน สุดท้ายครับเพื่อนๆคือทุกอย่างโอเคดีไหม ภาษาอังกฤษพูดว่า Is everything alright? Is everything alright? ทุกอย่างโอเคดีไหมนะครับ ชอบประโยคไหนนะครับ ลองเอาไปฝึกพูดกันนะครับ เก่งภาษาอังกฤษครับด้วยหนังสือ Conver นะครับ พูดมัน หนึ่งพัน ประโยคนะครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ